สวัสดีครับ สวัสดีโซโลมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับเป็นหลายท่านนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นของวันที่อ่ายี่สิบสองนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ยามค่ำๆนะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ power ของ เอ็น พี อี นะครับ อี สี่พัน นะครับ อี สี่พัน นะครับ ตัวนี้ก็สามารถขับ อ่าสิบแปด นะครับ ขับ สิบแปด ได้ข้างละสี่นะครับ แล้วก็เสียงกลางได้ข้างละสี่นะครับ สบายนะครับ สี่พัน วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นอ่าพัดลมอยู่ข้างหน้านะครับ อ่า นะครับ สายโหดนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ หนักมากนะครับท่านนี้นะครับ อ่าท่านไหนที่ต้องการก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อ่า ด้านหลังก็จะมีสัญญาณเข้าแล้วก็ตัดเบสอะไรต่างๆนานานะครับ เดี๋ยวนะครับ ข้างในเดิมๆนะครับ ของไม่เคยซ่อมนะครับ สภาพยังสวยนะครับ สติกเกอร์ตรงนี้ก็ยังมีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผม on เครื่องนะครับ นี่ครับ อ่า รีเลย์ตัดปกตินะครับ รีเลย์ตัดปกตินะครับ สวยๆนะครับ ไม่เคยซ่อมนะครับท่านไหนที่ต้องการก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับท่านไหนที่ต้องการก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อ่า มาดูด้านหลังนะครับ สัญญาณด้านหลังนะครับ เอ็กซ์ อาร์ นะครับ มาดูด้านหลังนะครับ สัญญาณเข้าจะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ อ่า สัญญาณตัวนี้ก็พ่วง power อื่นๆนานานะครับ อ่า ตัวนี้ก็สัญญาณนะครับ จะปรับเบสนะครับ อ่า ตัดที่เท่าไหร่นะครับ หรือจะปิดนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้สัญญาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ อ่า อันนี้ mono stereo bridge นะครับ อันนี้ปิดนะครับ สัญญาณออกนะครับ สัญญาณออกจะเป็นขั้วนะครับ speakon บนล่างนะครับ ตรงกลางก็จะเป็น bridge นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสเปอ่าขั้วนะครับ สายก็ใส่ใหญ่เริ่มเทิมนะครับ เท่านิ้วโป้นะครับ เท่านิ้วโป้ผมนะครับ ตัวนี้ก็สภาพสวยๆเดิมๆนะครับ ของไม่เคยซ่อมนะครับ ของไม่เคยซ่อมนะครับ ท่านไหนที่ต้องการก็ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ท่านไหนที่ต้องการนะครับ มาดูด้านด้านในกันนะครับ มาดูด้านในกันนะครับ ว่ามาจับไปเนี่ย จับไปให้ก่อน จับไปยังสีเด้อ มาดูด้านในกันนะครับเป็นไงบ้างนะครับ ผมแกะดูให้ดูนะครับ แกะให้ดูเลยเลยนะครับ E สี่พันนะครับ E สี่พัน ของเดิมๆนะครับ ไม่เคยซ่อมนะครับดูข้างในกัน เป็นไงบ้าง อ่านะครับ ผมก็ได้ถอดฝานะครับเนี่ยครับฝานะครับ ก็มาดูข้างในกันนะครับ ข้างในนะครับ แน่นตึกนะครับนี่นะครับหม้อแปลงนะครับไทรอยด์นะครับ แน่นตึกนะครับ ทุก นี้เลยนะครับโอ้นะครับ ทรานซิสเตอร์ก็นะครับเต็มนะครับ capa ก็น่าจะเยอะนะครับ หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบสองตัวนะครับ capa นะครับ ใหญ่โหดนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ท่านไหนที่ต้องการก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่นะครับ อ่าหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทนะครับ เป็น E สี่พันนะครับ ไอ ไอ นะครับ ตัว I นะครับ I น่าจะเป็น แต่ถ้าเป็น I ธรรมดานะครับ จะเป็นหน้าชีพนะครับมาตัวนี้ก็จะเป็นสายโหดหน่อยนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ มาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ อ่านะครับ มาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ Channel A นะครับ ผมจะขับกลางแหลมนะครับสองใบนะครับ Channel B นะครับ จะขับเบสนะครับสี่ดอกนะครับอ่าลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ เป็นไงบ้างนะครับอ่า นะครับ Channel A นะครับขับกลางแหลมนะครับ สภาพสวยๆนะครับเดิมๆนะครับฝุ่นยังมีอยู่นะครับ นะครับโหดๆนะครับ หน้าตานะครับ นะครับ ไฟขึ้นแค่ ไม่เยอะนะครับกำลังเหลือเยอะนะครับ คร่าวๆนะครับ เสียงกลางข้างละสี่นะครับสิบแปดข้างละสี่นะครับหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ อ่า Channel อ่า B นะครับ เป็น Channel Bass นะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ นะครับ Channel Bass นะครับ ขึ้นไปกี่เมตรนะครับ ข้างละ สี่นะครับ นี่ครับ กำลังนะครับเหลือเยอะนะครับ อ่านะครับสเปคนะครับสิบแปดข้างละสี่แล้วก็เสียงกลางนะครับข้างละสี่นะครับสบายสบายนะครับอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับอย่าลืมอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับเป็น power นะครับของ อี สี่พัน นะครับย้อนเสียงนิดนึงนะครับ อี สี่พัน นะครับ อี สี่พัน ไอ ไอ นะครับถ้า I จะเป็นหน้าตัดนะครับถ้า I เดียวนะครับจะเป็นหน้าหยักนะครับ ตัวนี้นะครับข้างในเต็มเอียดนะครับเนี่ยโมแปลงนะครับ E นะครับสายโหดนะครับ E นะครับสายโหดแน่นอนนะครับท่านไหนที่ต้องการก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับใกล้ๆก็แวะเข้ามาชมได้นะครับเบอร์โทรผมก็ศูนย์ แปด สามนะครับเจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับตัวนี้ก็แท่นนี้นะครับกำลังเข้ามานะครับหายากมากนะครับหายากมากนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสินค้าต่างๆนานาว่าจะเป็นดอกลำโพง power ต่างๆก็ มีให้บริการให้ลูกค้านะครับก็แวะเข้ามาตามได้นะครับอยู่คลองสามคลองหลวงนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับพิมพ์พิกัดก็ขึ้นเลยนะครับนะครับ เข้ามาเมื่อเช้านะครับสดๆร้อนๆนะครับ อี สี่พัน เอ ไอ นะครับ ก็แวะเข้ามานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมไม่ควรพลาดนะครับตัวนี้นะครับ